ปลาพีค็อกแบสนางฟ้าในคราบนักล่า ปลาพีค็อกแบสนั้นเป็นนักล่าใต้น้ำจากอเมซอนหนึ่งในปลาเกมที่นักตกปลานิยมกันถือเป็นหนึ่งในตัวท็อปที่นักตกปลาอยากปะทะสักครั้งหนึ่ง ปลาพีค็อกแบสเป็นสกุลของปลาน้ำจืดขนาดกลางจนถึงขนาดใหญ่ในวงปลาหมอสี โดยชื่อสามัญที่ว่าพีค็อกแบสนั้นหากแปลเป็นไทยก็หมายถึงปลากระพงนกยูงซึ่งชื่อนี้นั้นก็มาจากลักษณะของลวดลายตามลำตัวและขนครีบหางที่เป็นจุดสีทึบขนาดใหญ่คล้ายกับรำแพนหางของนกยูงโดยเฉพาะขนครีบหางทั้งสองข้างโดยลักษณะลำตัวทั่วไปมีส่วนหัวขนาดใหญ่ ริมฝีปากหนาลำตัวยาวพื้นลำตัวเป็นสีเขียวอมส้มเป็นปลาที่มีดวงตาขนาดใหญ่และสายตาดีมีพละกำลังมากมายเป็นปลากินเนื้อที่มีขนาดกลางไปจนถึงขนาดใหญ่โดยชนิดที่ใหญ่ที่สุดอาจยาวได้ถึง 30 นิ้วจัดเป็นปลากินเนื้อน้ำจืดที่มีขนาดใหญ่ที่สุดจำพวกหนึ่งที่พบได้ในทวีปอเมริกาใต้ขณะที่ยังเป็นลูกปลาวัยอ่อนอยู่จะมีสีอ่อนกว่าปลาที่เต็มวัยและมีแถบสีดำขนานกับลำตัวตั้งแต่แก้มไปจนถึงหางเมื่อโตขึ้นแถบดังกล่าวจะหายไปกระจายพันธุ์ในแม่น้ำสายหลักต่างๆในทวีปอเมริกาใต้เช่นแม่น้ำโอริโนโคและแม่น้ำอเมซอนเป็นต้นโดยพบทั้งหมด 15 ชนิดด้วยความที่เป็นปลาขนาดใหญ่จึงเป็นปลาที่ใช้บริโภคกันในท้องถิ่นจัดเป็นปลาเศรษฐกิจและนิยมตกกันเป็นเกมกีฬาอีกทั้งยังนิยมเลี้ยงเป็นปลาสวยงามด้วยซึ่งหลายชนิดก็สามารถเพาะขยายพันธุ์ได้แล้วจนกลายเป็นชนิดพันธุ์ต่างถิ่นในบางพื้นที่ปลาพีค็อกแบสในบ้านเราปลาพีค็อกแบสนั้นถือเป็นปลาเอเลี่ยนสปีชีส์อีกชนิดหนึ่งในบ้านเราที่ถือว่าเป็นปลานักล่าจอมเขมือบที่น่าหวาดกลัวของปลาพื้นถิ่นมันได้เข้ามาอาศัยและเติบโตในแหล่งน้ำบ้านเราเริ่มตั้งแต่ราวๆปี 2550 ที่อ่างเก็บน้ำห้วยเกษมและอ่างเก็บน้ำพุหวายจังหวัดเพชรบุรีซึ่งว่ากันว่าเป็นการตั้งใจปล่อยของนักตกปลาต่างประเทศที่เข้ามาทำงานในประเทศไทยและมีความชื่นชอบการตกปลาแบสแบบ fly fishing จึงนำมาปล่อยเพื่อสนองความอยากของตนเองและนอกจากนี้ก็ยังมีให้ตกในบ่อตกปลาหลายๆแห่งจากนั้นก็มีการพบเจอในแหล่งน้ำต่างๆทั้งแหล่งน้ำเปิดและปิดทั่วประเทศเช่นอ่างเก็บน้ำห้วยเกษมและอ่างเก็บน้ำพุหวายในจังหวัดเพชรบุรีคลองหินดาดอำเภอแกลงจังหวัดระยองอ่างเก็บน้ำห้วยตึงเฒ่าจังหวัดเชียงใหม่หมายบ้านดอนตาลอำเภอพังโคนจังหวัดสกลนครบ่อประปาอำเภอหนองบัวจังหวัดนครสวรรค์และเชื่อได้เลยว่ายังมีอีกหลายๆพื้นที่ที่มีปลาชนิดนี้หลุดรอดหรือจงใจปล่อยลงไป การตกปลาพีค็อกแบสปลาพีค็อกแบสเป็นปลาที่มีสัญชาตญาณนักล่าอยู่เต็มตัว มีความกระหายอยากเต็มที่ เทียบกับปลานักล่าบ้านเราไซส์เท่าๆกันนี้ ความดุของมันก็คูณ2เข้าไป แม้แต่ใช้ตะกั่วเป็นเหยื่อ มันก็ยังเข้าฮุบกิน โดยเหยื่อที่ใช้กับมันก็เหมือนปลานักล่าทั่วไป เหยื่อผิวน้ำต่างๆ เช่น popper pencil หรือแม้แต่กบยางกบกระโดดก็ไม่เว้น รวมไปถึงเหยื่อดำน้ำต่างๆ ปลักดำตื้นดำลึก มันก็ซัดไม่ปล่อยเหมือนกัน ซึ่งการใช้เหยื่อเหล่านี้ก็ขึ้นอยู่กับสภาพหมายที่เหมาะสมกับเหยื่อชนิดนั้นๆ อีกทั้งยังสามารถตกมันได้ด้วยเหยื่อสด เช่นกุ้งฝอยลูกปลาเป็นต้น การควบคุมประชากรปลาพีค็อกแบสนักตกปลาหลายๆคนมองว่าการจัดการพวกมันนั้นสามารถทำได้ง่ายๆ หากกันเข้ามาตกเยอะๆ เดี๋ยวก็หมดไป ซึ่งความเป็นจริงนั้นมันไม่ได้ง่ายดายเช่นนั้น การแก้ปัญหาสัตว์น้ำต่างถิ่นถือเป็นเรื่องยากมาก เพราะมันอยู่ในน้ำเราไม่สามารถรู้ได้ว่ามันอยู่ตรงไหน ไปที่ไหน แพร่กระจายพันธุ์ไปทางใดแล้ว จะรู้ก็ต่อเมื่อมันอยู่ในแหล่งน้ำนั้นๆไปแล้ว แม้แต่ในหลายๆประเทศที่เจริญทางเทคโนโลยีมากกว่าเรา ยังจัดการไม่ได้เลย จึงเชื่อได้เลยว่าปลาพีค็อกแบสยังกระจายพันธุ์ไปได้อีกมากแน่นอน สิ่งที่นักตกปลาอย่างเราๆทำได้ก็คือ ตกแล้วก็กินมันซะ ไม่ควรปล่อยมันกลับไป คงเป็นวิธีเดียวพื้นฐานที่นักตกปลาอย่างเราๆจะพึงทำกันได้ตอนนี้ ปัจจุบันปลาพีค็อกแบสกรมประมงประกาศเป็นสัตว์น้ำต่างถิ่นชนิดควบคุมการแพร่พันธุ์และทำลายระบบนิเวศแหล่งน้ำห้ามเลี้ยงห้ามปล่อยเด็ดขาด หากนักตกปลาตกได้ ก็จัดการเป็นเมนูแซ่บๆได้เลยครับ ก่อนจากกันขอฝากร้านไทบ้านฟิชชิ่งร้านจำหน่ายขายเหยื่อปลอม และอุปกรณ์ตกปลาต่างๆ ทั้งปลีกและส่ง ทางเพจ Facebook Lazada Shopee และ TikTok อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และเข้าไปเลือกชมกันได้นะครับ สวัสดีครับ